เป้าหมายที่เราตั้งไว้เราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเก่งหรือไม่เก่งนะคะ มันอยู่ที่ความคิดของเราค่ะ เราคิดแบบไหนนะคะ พฤติกรรมของเรามันก็เป็นแบบนั้น แล้วผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น มันก็จะเป็นแบบนั้นเช่นเดียวกันค่ะ สิ่งที่จะพาเราไปถึงเป้าหมายได้นะคะ นั่นคือการมีกรอบคิดที่เรียกว่า Growth Mindset ซึ่งทุกคนสามารถฝึกฝนได้ง่ายมากๆนะคะ ด้วยหัวใจหลัก สาม ข้อนี้ค่ะ ฉันยังไม่เก่ง แต่ฉันสามารถพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นได้เรื่อยๆค่ะ ความคิดที่เคยคิดว่าฉันไม่เก่ง ให้ตัดออกไปเลยนะคะ ให้เติมคำว่ายังเข้ามาค่ะ คือฉันยังไม่เก่ง และฉันก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ ฉันพร้อมเจอกับความล้มเหลว ไม่ว่าสิ่งที่ฉันทำแล้วผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้น มันจะทำให้ฉันดูเป็นคนเอาตรงนะ ฉันดูเป็นคนโง่ในสายตาคนอื่น แต่ฉันก็พร้อมที่จะทำแบบนั้น เพราะว่ามันเป็นหนทางไปสู่เป้าหมายของฉันไงคะ พลอยขออนุญาตยกตัวอย่างจากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ พลอยเป็นคนที่ชอบฟัง podcast เรื่องจิตวิทยาหรือ soft skill ในด้านที่เพิ่มพลังบวกมากๆค่ะ แล้วพลอยก็รู้สึกว่ามันดีมากๆเลย แล้วเราเองก็อยากจะเป็นฝ่ายมอบพลังบวกให้กับคนอื่นบ้าง พลอยก็เลยศึกษาค่ะ อ่านหนังสือ แล้วก็คิดว่าตั้งใจจะมาทำคอนเทนต์ใน อี พี นี้นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้ว และไม่ว่าพลอยจะพูดรู้เรื่องหรือเปล่า แล้วก็คนดูจะฟังเราได้รับพลังบวกหรือเปล่า ถ้ามองว่ามันยังไม่ดียังไง สามารถติชมเข้ามาได้เลยนะคะ พลอยน้อมรับทุกความคิดเห็นค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าพลอยแค่ยังไม่เก่งนะคะ แต่ว่าพลอยจะทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองพัฒนาให้ดีขึ้น แล้วก็ได้มอบพลังบวกให้กับทุกคนต่อไปค่ะ และข้อสามนะคะ เราจะต้องไม่หยุดลงมือทำค่ะ เราจะทำมันต่อไปเรื่อยๆ เราจะไม่ท้อกับความล้มเหลวที่เกิดขึ้น เพราะว่าเป้าหมายรอเราอยู่ค่ะ สิ่งที่ยากที่สุดนะคะของการมี Growth Mindset นั่นคือ เราอาจจะฮึดสู้ในช่วงแรกค่ะ แล้วพอทำไปเรื่อยๆ เจอความล้มเหลว เจอคนต่อว่าอะไรแบบนั้นอ่ะ ก็รู้สึกท้อ แล้วก็ล้มเลิกไประหว่างทาง หรือที่อันตรายไปมากกว่านั้นนะคะ อาจจะทำไปสักช่วงหนึ่งแล้ว แล้วความสำเร็จมันโผล่มาให้เห็นให้ชื่นใจนิดนึง และรู้สึกว่านี่แหละฉันประสบความสำเร็จแล้ว เนี่ยรู้สึกภูมิใจมาก เท่านี้มันก็น่าจะโอเคแล้วเหรอมั้ง แล้วก็หยุดพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ ไม่ได้นะคะแบบนี้ เราก็จะอยู่ได้แค่นั้นค่ะ และอนาคตต่อไปนะคะ เราก็อาจจะกลายเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เราตามคนอื่นไม่ทันค่ะ และครั้งหน้านะคะ HR Buddy จะมีพลังบวกๆอะไรมาให้กับผู้ชมอีกบ้าง อย่าลืมติดตามชมด้วยนะ